มาดำนานะครับ เอ่อให้ป้าเพิ่นนะครับ พอดีมาแบ่งปันต้นกล้าเพิ่นไป ดำนะครับสำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับเปียงกาผมครับ ตัวนี้เพิ่น ตัดให้งัวให้มีกินนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับปีหน้าเพื่อมันดี จะใส่สูตรเพิ่นคือกันครับนี่ครับ พิกัดน้อยเดียวซ้ำน้องควายนอนสองน้องนะครับสามสิบมัด โอ้แบบดีครับ กล้ากับบ่เปลืองครับนี่ กำลังพอดีดำ นะครับ เนี่ย ก็มี แหลบๆเข้มๆเนี่ยเพราะว่า เพิ่นว่านทีแห้งนะครับ ว่านทีกว่ากาผมอีกนะครับนี่ นี่ครับ หนาตึดเลยครับ งานนี้บ่ต้องถามครับ ตั้งแต่เขากับบ่มีหมองขึ้นอยู่ครับนี่ ปีครับโอ้โห มาตรฐานแห้งครับ สำหรับข้าวนาหวานนะครับ นะครับมาแบ่งปันเพิ่นไป ดำนะครับพุ่นอยู่พุ่นกันน้อยหนึ่งครับ สองหมองนี่ร้อยห้าสิบมัดนะครับ ที่ผมกำลังดำอยู่ ร้อยห้าสิบมัดดำอยู่สามไหลครับ เฉลี่ยแล้วห้าสิบมัดต่อไหล นะครับแบบดีนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะลองบ้างนะครับ นี่ครับ สำหรับ แปลงเอ่อ ตะกร้านะครับ <laughs> ตะกร้าผมนะครับ ประมาณหกไร่ นะครับส่วนกาเจ้าของหญ้ามันหลายแห้งครับ สิโตนผู้มันรับจ้างถอนให้ ก็เลย มาแบ่งปันของป่าเพิ่นไปนะครับ สำหรับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เขาลงสีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ดำนากันต่อนะครับ